สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zero Day นะผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม rov นะครับตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งดาวนะผมจะขึ้นคอนแล้วนะครับ ฝั่งผมก็จะมี mage ก็คือนาตาย่าหมีผมเล่นหมีนะครับ Zuka คือผมเองนะครับ ส่วนต่อไปก็มีฮายาเตะ carry ป่า ป่าคืออะไรวะฟอร์เรนนะครับป่าฟอร์เรนแล้วก็ sup ก็คือซิดนะครับฝั่งตรงข้ามก็มีรินดิสมารอด มารอดแล้วใครวะ มารอดม้าไอ้ม้าทูเลนแล้วก็ เออรอนะครับผม อ่าอันนี้ไม่ใช่ตัวหลักผมนะครับแล้วก็ไม่ใช่ตัวรองผมด้วยนะครับ เป็นตัวรองของคนอื่นนะครับ เขาไม่ได้สั่งให้ผมมาเล่นนะเขาไม่ได้จ้างผมด้วยนะครับแต่ผมมาเสือกมาเล่นเองนะฮะ ผมเต็มใจมาเล่นเองนะครับต้องพูดอย่างนี้เนาะ ผมเล่นไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ เอ้ยจุ๊บเราเคลียร์คลิปไปก่อนนะครับเราน่าจะเจอม้าเนาะ ม้าน่าจะ offlane ในงานมาแล้ว โอเคผมฝั่งเราโดน first blood ไปหนึ่งตัว แต่เรายังไม่เกรงกลัว เอาปะล่ะมะเอาปะล่ะเข้าไปเปิดหนึ่งทีแล้วก็ออกมาแบบเท่ๆหลบมือไป ปึ๊บ โอเคผมเราโดนไปแล้วสองตัวนะครับ อ่านาตาย่าได้ โอเคผมผมพยายามเคลียร์บนไว้นะ เออตีเข้าไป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  กิ่งเข้าไปหนึ่งสองสามสี่อ่าแค่นั้นก่อนแค่นั้นก่อนนะผม ต่อเลือดไปนิ่มๆ มาหรือเปล่า
การช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
ม้าจะลงมากลางปะวะ ไม่ลงมาเออทุเรนเนี่ยหลบไปหนึ่งทีฮึบออกมา <coughs> จะเอาเหรอทุเรน เปิดมาแล้วมาแล้วมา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 ปะล่ะอืม โอเคครับผม สกอร์เรานำอยู่สามสองนะครับ โอ้โหโดนสี่สามเลยเมื่อกี้เพิ่งสามสองโดนไปสองตัวคืน เฮ้ยเริ่มเละละเริ่มเละละ เริ่มตายเยอะละ เคสเดี๋ยวผมเคลียร์กลางเสร็จแล้วผมลงไปช่วยนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เรามาแล้วเพื่อน ผมจะฟิกเข้าไปแล้วก็เหยียบหน้าตีเข้าไปสองทีไอ้มาหลอดอยู่ในป่านี่ไงตีเข้าไปตีเข้าไปเฮ้ยลินดินมาลินดินมาถอยก่อนถอยก่อนมันเยอะมันเยอะมันเยอะกว่ามันเยอะกว่าโอเครอด กลับบ้านนะผม มามามา
การต่อสู้ของข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว
มาผมเตรียมเอาเตรียมเอาเฮ้ย มันไม่เอาอ่ะนึกว่ามันจะเอาเออรอเออรอเออรอ ปึ๊บตันหนึ่งทีสองทีโอเคผมได้ไป ให้ฟอร์เรนเราได้ไปครับ สกอร์ตอนนี้เราตามอยู่หนึ่งตัวนะครับก็ห้าหกเนาะ
คำพูดไม่อาจรักษา
โอเค ตีนกไป มันคือนกหรือตัวอะไรวะน่ะมันมีปีกอะเรียกว่านกแล้วกันเนาะเอาอะไรอะเอาเหรอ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 เราไม่เอาเพื่อนเราไม่เอาเราโทษเคลียร์กลางไปครับ
ขอโทษขอโทษ
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
เอ๊บ เข้าไปตีป้อมหนึ่งสอง เออเออ น่าจะแตกนะครับน่าจะนะ โอเคครับผมน่าจะแตกครับจังหวะนี้โปะเข้าให้เรียบร้อยครับผม ได้ป้อมกลางมาแบบฟรีๆครับ เก็บอ่าเคลียร์เลนเคลียร์เลน เดินเคลียร์เลนอย่างเดียวนะครับดันเลนอะไรอย่างงี้ ไอ้ม้า เวิร์บ
ลงมาเพื่อน
เทไปนาตาย่ามาแล้วกระโดดเหยียบหน้าตึ๊บเรียบร้อยครับผม มาเก็บซากครับมาเก็บซากให้น้องนาตาย่านะฮะ ตีเข้าไป
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
ตีเข้าไป โอเคครับผมได้กลางเคลียร์กลางเคลียร์กลาง
ลงไป
ถอยไป เราได้เปรียบมากนะตอนนี้ <coughs> สำหรับผมนะอันนี้ความรู้สึกคือเราได้เปรียบนะ เห็นป่ะทำอะไรก็หล่อเท่ไปหมดเนี่ย ปึ๊บตี buff แดงหน่อยตี buff แดงหน่อยเฮ้ยโอโลโอโลกระโดดยัดหน้าแบบไม่ซุ้มไม่เสียงแล้วก็ตีหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่เรียบร้อยครับผมตายเอาไงอ่ะมาเอาปะล่ะ เฮ้ยถ้าโยนมือมาน่าจะได้อยู่นะครับแต่ว่ามันโยนไม่โดน แป๊บ
วิชาการต่อสู้ของข้า
วิชาการต่อสู้ของข้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ โอเคผมให้มันใช้อันตินะครับ อันติของม้า เฮ้อ ตีเข้าไปตีเข้าไป โอ้ยโดนมือโดนมือ เอาดีวะเลือดน้อยๆ มัน
คือวันที่สงบสุข
มาเลยป่ะเอามาเอาปะล่ะ จะเข้าปะล่ะม้า อือเอาปะล่ะม้าเอาปะล่ะม้า เคลียร์คลิปก่อนครับผม มันเดินไปไหนแล้ว
กองทัพ
ปรึบปรึบ โอเคไม่อยู่ในพุ่มนี้ ม้าไปไหนบ่กลับบ้านแล้วเหรอม้า อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อะไรล่ะเพื่อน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 เฮ้ยมันลงมาลงมา ฟรีเข้าไปกระโดดเหยียบโอ้โห ม้ามี flicker ว่ะ รอครับผมรอรอเข้ารอเข้ารอเข้าหลังรอเข้าหลังฟอร์เรนมาเพื่อน เฮ้ยโอโลโอโลโอโลไปเอาโอโล ปึ๊บจึ๊บปึ๊บเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยตายปะเนี่ยตายปะเนี่ย โอ้ยถอยมาก่อนถอยมาก่อน stun ให้เพื่อนหนึ่งทีแล้วก็ออกออกดิฟอร์เรน เฮ้ยถอยมาก่อนถอยมาก่อนซิปซิปซิปทำไมซิปเข้าวะขอซิปได้เฉย โอ้โหผมตายปะเนี่ยโอ้โห โดนมือมาน่าจะกระโดดหลบ มันพุ่งมาแล้วน่าจะกระโดดหลบนะ ไม่น่าเลยเพิบเพิบ เอาละเพื่อน ฮุบฮุบฮุบ น่าเล่นเนี่ยทำไมมันเยอะมันเยอะไปป่ะถอยก่อนไหม มันเยอะไปไหม เออตีไปหนึ่งทีครับ ถอยมาก่อนถอยมาก่อนผมหาจังหวะเข้านะ โอ้ยอย่าดูนี่นี่ได้แล้วต้องเหยียบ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 เรียบร้อยตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งไอ้ม้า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  โอเคผมจะมาก่อนมันเอามาตานะครับ สวยเพื่อนเฮ้ยมันอยู่ในป่าอยู่ในป่าตามมาตามมานี่นี่นี่ อึสตีไปตีไปเพื่อนตีไปโอเคสวย กระโดดทับ กองทัพ ต้องเดินด้วยท้อง ตีไปครับผมเอส เอ๊บเอ๊บ งบสุก เหยียบเข้าไปครับผมเคลียร์คีแบบรวดเร็วนะฮะ เฮ้อเฮ้อเยอะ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  แม่จะมาฆ่าเหรอ ปึ๊บปึ๊บโอเคผมเคลียร์ไปสองตัวนะฮะ อ่าง ป้อนอยู่ตรงกลางกันหมดเลยนะ โอเคครับผมได้หนึ่งป้อม เตรียมดักเตรียมดักเอ้ยมันเห็นเราแล้วอ่ะ เอ้ยเชอะออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อนซิปซิปเข้าไป ตายหรือเปล่า จะเอาเหรอเพื่อน เอ้ยรับให้เพื่อนครับผมรับให้เพื่อน ถอยมาถอยมา อย่าเข้านะอย่าเข้านะ ตายนะบอกไว้ก่อน เฮ้ยอะไรทุเรียนทุเรียนทุเรียนนิ่งๆทุเรียนนิ่งๆ ทุเรียนนิ่งทำไมเราไม่อ่อนข้อให้นะบอกไว้ก่อน เฮ้ยผมไล่ไล่ไล่จังหวะไล่จังหวะไล่ เฮ้ยเอาละเอาละเอาละ ได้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  ยึบเรียบร้อยฟาดไปหนึ่งที ได้ไปหนึ่งตัวครับผม เหลือเชื่อ ยิงไป โอ้ยเอ้ยตายไปเนี่ยตายไปเนี่ย รอดเราต้องรอดเราต้องรอด เฮ้ยผมเตรียมเหยียบเตรียมเหยียบเผื่อมันเข้านะครับเตรียมเหยียบเพื่อนเอาเฮ้ยค้างค้างลุดลุดเฮ้ย เมื่อกี้เน็ตไหล โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่ เอ้ยเน็ตเน็ต เน็ตเพื่อน เน็ตไม่เริ่มให้ดีแล้วเน็ตเริ่มไม่ดีแล้ว ออกมาก่อนครับ มามามา เสียเพื่อนอย่าเพิ่งเข้าดันเด้อออกมาก่อนนะ เพื่อนไปเล่นตรงกลางหมดเลยวะเอาเอาตายตายอีกเอา มันมาแล้วมันมาแล้วออกออกถอยถอยถอย ไปเพื่อนนัตยะ รอ stun อยู่นะครับ เฟิร์ฟเฟิร์ฟเฟิร์ฟนาตยา เราเก็บเลือดแป๊บนึงแล้วเราไปช่วยมาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้วฟึบกระโดดเหยียบเรียบร้อยผมตายหนึ่งตัว โอเคสองตัวครับผมผมได้แค่ตัวเดียวนะ ออกมาก่อนครับผม เดี๋ยวโดนฟาดหน้าเอาเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาต่อเอาต่อเอาต่อได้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 เรามาแล้วเรามาแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วอึ๊บเรียบร้อยผมอีกหนึ่งตัวครับมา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 เหยียบเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห double kill ไปครับผม มาตายได้แท้ ขึ้นม้าแล้วไม่ลงไงเป็นอย่างนี้แหละ เขาเรียกว่าตายเพราะม้า เล่นม้าเยอะก็อย่างนี้แหละครับ ไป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 เอาไปนี่นานี้เลย อึ๊ส โอเคผมรอเหยียบครับ ฟึบ เฮ้ยเอาปะล่ะ เข้าเข้าเข้าโอเคโอเคเรามาเรามาแล้ว มามามาเหยียบเข้าให้ บอกเลยว่าโคตรแรง เป็นไงถ้าเหยียบเหยียบโคตรแรงอ่ะ พลังหมีนะครับ
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
เพื่อน เฮ้ยไปไปไปปึ๊บเอาติดหิน หินมันใหญ่ไปปะเนี่ย เฮ้ยมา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  เอาเอาเอาเสร็จดีเสร็จดีแบบนี้เข้าไปเข้าไปอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออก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 ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย โอ้ยเอ้ยยัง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 รอดอยู่โอเคออกมาออกมาปุ๊บปุ๊บโอ้โห กดผิด ผมจะพุ่งไปข้างหน้านะครับผมจะพุ่งไปไอ้ตรงจะออกมาไม่ไม่ได้จะตีอ่ะ ไปโอเคผมเอา dark อยู่ เราก็มาซัมแซมมาดูนะครับโอ้ขึ้นมาไปเลยเหรอฟอร์เรนลำได้หนึ่งไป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 โอ้ยเราติด slow แป๊บนึงนะเหยียบเข้าให้เรียบร้อยครับผมตาย อะไรละมาหลอดเอาเหรอเพื่อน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 ฮะเอาเอ้ยเราไม่เอาเราไม่เอาเออ มันแรงจังวะ โอเคผมฟังแล้วก็ได้ dark อยู่ <coughs> มาหลอดเฮ้ยมาหลอด เอาไปละมาหลอดเราไม่เอาเพื่อนแรงแรงแรง โอ้เกือบได้แล้ว อ๋ออ๋อ ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดู มัวแต่หันไปดูป้อมไม่ได้ดูตรงนี้ ไม่ต้องฮุบ ถ้าอมเมื่อกี้ผมตายนะบอกเลยเจมาแล้วผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหยียบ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 ไม่ได้โอ้โห ผมเหยียบไม่ถึงออกก่อนออกก่อน
ผู้สละ
ไม่รู้เมื่อกี้น่าจะโดนสตันนะครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย ไม่ได้แล้วมันวิ่งไวนะตรงนั้นอะถอยก่อนก็ได้ฟอร์เรนฟอร์เรนเฮ้ยฟอร์เรนลำไปสองว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ได้ป่ะได้ป่ะโอ้โหไม่ได้แล้วตาย ไอลินดิสมีเกิดนะครับเมื่อกี้ โอเคผมขายเกิดทิ้ง อืม ผมว่าจะออกน้ำแข็งก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บนึงนะ เคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อน เชื่อผมเดี๋ยวผมออกน้ำแข็งก่อนนะครับค่อยออกเคียวเนาะ แล้วก็เคียวนี่ซื้อล่วงหน้าโอเคผม
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
น่าจะจบได้นะครับจังหวะนี้เฮ้ยอีลินดิสน่าโดนมากถ้าผมมีฟีกนะผมเหยียบหน้าแล้วเมื่อกี้ ปึ๊บนี่หลอกหลอกปึ๊บปึ๊บเหยียบหน้าเขาให้เรียบร้อยผมตายไปหนึ่งโอ้โหจบไปด้วยความสวยงามครับผม เรียบร้อยครับ โอเคครับผมใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
ไป